เดี๋ยวนะ
ได้ยังไงวะ
เออ
โลเกีย
สายโรกี
จัดอันดับสายโลเกียเชื่อกู
เออสวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
ับ
ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAGs Channel นะครับ แล้ววันนี้กลับมาอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะฮะ
ใช่แล้วครับ
แล้ววันนี้ก็มาในหัวข้อในเกี่ยวกับ ยี่สิบ อันดับอีกแล้ว แต่วันนี้มาคุยกันเรื่องของอะไร
อือหือ วันพีซนั่นเอง
อ่าจะมาเป็นในหมวดของ
อืม
ยี่สิบ อันดับผลปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับในโลกวันพีซโดยอันนี้จะเป็นเหมือนกับคลิปที่แล้วนะ
อ่า
คลิปจูจูสึไคเซ็นที่เพื่อนๆได้ดูไปก็คือเราจะเอาผลโหวตจากเว็บแลงกิกุของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อืม อืม อืม
มา
อืม
ทำการพูดคุยแล้วก็ดูคอมเมนต์ว่าอันดับของคนญี่ปุ่นที่เขาเลือกเนี่ยจาก
อืม
ใช่
ยี่สิบ อันดับผลปีศาจเนี่ยจากทั้งเรื่องของวันพีซเนี่ยเขามองว่าอันไหนเป็นสิ่งอันที่เขา
ใช่ อ่า
จ้า
คิดว่า เก่งเก่งที่สุด
อ่า
แต่ก็จะยังมีความเป็น
นะทรงพลัง
popular vote อยู่ถูกไหม
ใช่ใช่
นิดหนึ่งอืม
อ่า
มันก็เป็นการความชอบแหละส่วนใหญ่
อ่
อืม
มันมาจากความชอบ
า
มันก็อาจจะมีทั้งที่แบบเอ้ยเก่งจริง
อ่ะ
อืม
แปลกๆบ้างอ่าแต่วันนี้คือผมมาทำ research มาเรียบร้อยแล้ว
อ่า
แม็กกับมอสจะยัง
ไม่รู้
ครับผม
ยังไม่รู้จะเป็น reaction ของจริง จะเป็น reaction ของจริงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันไปเลยนะครับ
อืม ได้เลย
เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มที่สตาร์ทกันเหมือนเดิมที่ผลอันดับที่ ยี่สิบ
ยี่สิบ
อืม
อันดับที่ ยี่สิบ ก็ต้องบอกว่าเป็นอันดับที่อยู่ในกลุ่มพระเอกเราฮะ
อ่
อ่
อ่า
า
นั่นก็คือผลฮานะฮานะของโรบินนะ
า
อ่าเดาไม่ยากเพราะว่า
ครับผม
ไม่ยาก
กลุ่มพระเอกมีผลปีศาจไม่เยอะเออ
อยู่แค่ไม่กี่คน
มีไม่กี่คนแล้วตัวที่จะติดก็เป็นไงคิดว่าโรบิน
ไม่มีคน ก็เปิดหัวมาโรบินคนแรกเลยก็เดี๋ยวต้องรอรอดูไปก่อน แต่ว่าถามเรื่องความเก่งของโรบินก็เราได้เห็นจากภาควาโนะมาแล้ว
อืม
ก็คือเหมือนมีการอัปเกรดตัวเองขึ้นมา
ถูกต้อง
ให้เท่าเทียมกับ
คนอื่นๆแล้วกันเพื่อนๆ
เพื่อนๆเออ
อ่าเพราะจากเดิมเหมือนความสามารถของโรบินจะใช้ต่อสู้ยากนิดนึง
แล้วกัน ยากจะค่อนข้างไปสาย
ใช่ใช่
support
สาย support อืม
อืม จะมากกว่า แต่อันนี้ก็การที่เราการที่ผมบอกบอกอันดับที่
อืม
ยี่สิบ ก่อนเพื่อให้เพื่อนๆน่ะสามารถไกด์
อ่า
พลังความแข็งแกร่ง
เขาเรียกว่าแบ่ง rank
ว่าจะอยู่ rate
ความ
ก่อน
ประมาณ
แข็งแกร่งอ่ะ
แบ่ง rank
นี้
มันจะ
ก่อน
อ่า
อยู่เลยประมาณไหนถ้า
เออแบ่ง rank ไว้ก่อน
ก่อนจะไปกันต่อลองขอถามหน่อยว่าแม็กกับมอสมีผลปีศาจในดวงใจปะ
อืม มี
คือ
คืออะไร
คอกโคไดผล
อืมผลทรายผล
เอ่อซึนะซึนะปะถ้า
อ่
ทราย
จำไม่ผิดเออผลสายนี่คือชอบเป็นพิเศษส่วนตัวเลย
า อ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบจะติดไหมของแม็กอะ
จะมีไหมของกูชอบเอเนล
อืม
เอเนลหุยเอเนลมันเก่งอะ
สายเท่
เออ อันนี้ไปเก่ง
มันเท่อะ
สายโหดเออ
เวอร์อะ
เอเนลมันเวอร์อะ
อันนี้ไปเก่งเวอร์ละ
เอเนลมันเวอร์อะเอาจริง
เออ
เออ
ๆโอเคครับงั้นมาต่อที่อันดับที่
มา
สิบเก้า นะครับผลนี้ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากอาจจะผิดพลาดไปหน่อยที่มาอยู่ตำแหน่งนี้แต่ก็มันเป็นผลโหวตนั่นก็คือผลโทริโทริโมเดลนกฟีนิกซ์ของวิ
อืม อืม
เมา
หกอมตะมันโก้นั่นเองนะครับผม
อ่าเมาโก้
คอมเมนต์หน่อยอันดับ สิบเก้า มันโก้มาอยู่ตรงนี้
ถือว่าถ้าถ้าเปิดมาเป็นโรบินใช่ไหม
อ่า
มาโก้เปิดมาต้องแบบห่างนิดนึงนะ
อย่างนี้อย่างนี้
อ่าอันนี้คือติดกันเลยนะ
เออ
แต่จริงๆเราก็ต้องมองว่าผลฟีนิกซ์อมตะเนี่ยมันเป็นผลจริงๆเป็นผล
อืม
support หรือเปล่าแต่
อ่าคือ
อ่า
คนใช้เป็นมันโก้มันก็เลยเก่งเอามากๆ
ใช่ใช่ ใช่ต้องบอกว่าผลนี้เนี่ยพอเปิดเปิดตัวในภาควาโนะขึ้นมาเนี่ยเขาก็เหมือนกับบอกเลยว่าเป็นในๆนะว่าผลของเขาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการต่อสู้สักเท่าไหร่
อืม ใช
มัน่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาการเยียวยามากกว่า
ใช่
อ่า
มันเป็นการที่เหมือนแบบ support คนคนที่ใช้แล้วแล้วช่วยเหลือเพื่อนๆแล้วกันจริงๆความเก่งกาจทั้งหมดมาจากตัวมันโก้เองการใช้ฮาคิอะไรประมาณนั้นมากกว่า
อืมอืม ใช่ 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 อ่าซึ่งผลนี้โผล่ออกมาครั้งแรกที่เราได้เห็นกันน่าจะเป็นช่วงมอรินฟอร์ด
ใช่
อืม
แล้วคีซารุเนี่ยเขาเป็นคนพูดเองว่า
โอ้ย
เป็นผลสัตว์มายาที่หายากมากๆ
ใช่
หายากยิ่งกว่าสายโลเกียด้วยนะ
คือเขาบอกว่าใช่ ถูกต้องมอสพูดถูกเลย
อืม
เพราะเขาเคยพูดไว้แบบนี้
ใช่ ครับ
แต่น่าจะเป็นสัตว์มายาตัวแรกที่ออกมาเลยปะ
ตัวแรกเลย
น่าจะตัวแรกที่
ใช่ปะน่าจะเป็นตัวแรกที่
ตัวแรกแต่ตัวแรกก็
ที่เห็นเออ
ออกมาเลย
ว้าวนะ
ตัวแรกก็ว้าว
เออเป็นฟีนิกซ์
วีหกอมตะ
ใช่
เลยอะ
เป็นฟินิกซ์เลยอ่ะ
ใช่
อืม
อ่ะมาต่อไปเลยดีกว่า
มา งั้นเรามาต่อกันที่ผลอันดับที่สิบแปด
อืม
นะครับ นั่นก็คือผลโดคุโดคุ หรือผลพิษของ
อืม
มาเจแลนนะครับ
โอ้โ
โห
ผู้คุมอิมเพลดาวนะครับ
ห
ใช่ตัวนี้ตึง
ก็ ก็ถือว่าตึงอะตึงมากๆ
ตึงตัวนี้ตึง
ตัวนี้
ตอนแรกนึกว่าจะอยู่สูงกว่านี้นะ เพราะ
อืม
อืม
ว่าผลมันตึงมาก
อืม
ต้องบอกว่าของมาเจแลนก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเก่งมากหนวดดำก็เละลูฟี่ก็เละ
ก็โผล่มาในช่วง
ใช่
Impel Down นะครับ
เอามันไม่อยู่
คือชอบชอบผลมาเจแลนตรงอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะคือนอกจากที่มันจะปล่อยมังกรพิษออกมาแล้วเนี่ย
อืม
อืม
คือมันจะมีเอ่อเป็นท่าหนึ่งแล้วจำชื่อท่าไม่ได้ มันจะปล่อยทางพิษเนี่ยยาวๆ
อื
อ๋อแล้วก็ไปแล้ว
แล้วมาเจแลนเนี่ยมันจะ
ม
ก็จะวิ่งอ่า
สไลด์เออ
สไลด์
เออ
ซึ่งตอนนั้นอะสไลด์ไปหาลูฟี่ก็ตอนนั้นลูฟี่กำลังหนีออกมา
อืม
ก็เกือบไปเหมือนกันนะครับ อืม อันนี้ถือว่าเก่งเลย
เก่งเก่งตัวนี้ตัวนี้ถือว่าแบบไม่ไม่ผิดโผก็คิดว่าเอาเรื่องอยู่แล้ว
มาเจแลนอืม อืม ใช่
แต่ตัวที่สิบเจ็ดเนี่ยผิดโผแน่นอน <laughs> ก็คือผลซูเบะซูเบะนะฮะ หรือผลของ
เดี๋ยวนะ
อัลบิด้า
เดี๋ยวนะ
ผลลื่น
มันมันติดได้ยังไงวะ
เออ
ผลลื่นเรียบรื่นของอัลบิด้านะครับ ผลนี้เอฟเฟกต์ที่ดีที่สุดที่คิดว่ามันติดโผมาได้ก็คงเป็นเพราะว่าทำให้สาวที่อ้วนลงมาผอมเพรียวแบบอัลบิด้า
อืม ทำไมทำไมวะมันมันมัน
แต่เราไม่รู้เหมือนกันว่า
เออ
มันมันไหลลื่น
มันมันทำให้มาอยู่ action นี้ได้ยังไงนะ
เออ
อ่า
เป็นเพราะว่าอยู่ใน เป็น เป็นสมุนของสี่จักรพรรดิบาร์กี้หรือเปล่า
เอ้ย
หรือว่ามันไหลหายไปหมดเลยไขมงไขมัน
คือต้องบอกว่า
คืองั้นข้างนงข้างในไม่ไปด้วยเหรอ
ผลเนี้ยคือเราได้เห็นที่มันใช้เนี่ยตั้งแต่โหย้อนไปนานมากเลยตั้งแต่ลูฟี่อยู่ที่โลกทาวเลยปะ
อ่า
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 ยัง
ใช่
โลกทาวช่วงนั้นคือ
อยู่ซั นอตบูอยู่เลยไอ้อีทบูอยู่เลย
เอออีทบูอยู่เลยแล้วก็เหมือนผลเขาเนี่ยสามารถสะสะท้อนหรือเขาเรียกว่าอะไรนะสไลด์ออกไป
อืม
สไลด์เลื่อนเหมือนแบบตีแล้วแบบปุ๊บเช็ดออกไปอย่างงี้อย่างงี้
อ่ะเออเหมือนแบบ อืมเออ
แต่ก็อาจจะอยู่ที่คนใช้ถ้าคนใช้ก็อาจจะเก่งก็ได้
อันนี้ถือว่า ถือว่าไม่น่าติด
เรื่องแต่เรา
แต่ถ้าแต่ถ้าเราอ้างอิงจากตัวผู้ใช้มันมันไม่น่าติ
เออ จริง
เออ เราอาจจะต้องลบลบภาพกับคนใช้ไปก่อนไง
มันไม่
อืมอืม
อืม
เอาแต่แบบผลปีศาจเพียวๆอย่างงี้ไง
อืม
อ่าอ่าอ่า
เออ
อ่ะก็รอ
ก็อาจจะเป็นได้
ลองลองลองเปิด
ดูแล้วกันเออมัน
อาจจะไม่ได้
ใจก่อนลองเปิดใจก่อนอ่ะอ่ะ
มันเป็น ranking ของญี่ปุ่นนะเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนเออต้องเข้าใจก่อน
นะครับ ต้องเข้าใจอ่ะไม่เป็นไรเรามาลองดูอันดับสิบหกดีกว่า
เออ อ่ะ
ก็
ต่อไป
เก่งขึ้นมาอีก
อืม
ก็คือผลเนโกะเนโกะรูปแบบเสือดาวของร็อบรุจิ
อ่
อ่
นั่นเองนะครับอ๋
า
า
อ
แต่ส่วนตัวส่วนตัวกูกูมองว่าผลปีศาจอันเนี้ยมันค่อนข้างธรรมดา
อืม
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 แต่เพราะว่าล็อบรุจิอ่ะมันโหด
มันเก่งมันเก่ง
ใช่ความจริงถ้าไปเอาเสือดาวเอาไปเอาไปเสือตัวอื่นอ่ะ
อ่าก็อาจจะ
อ่าอาจจะ
อ่า
เก่งกว่า
เก่งกว่า
อ่าอ่ามีเหตุผล
แต่จริงๆจริงๆต้องบอกว่าแบบพวกพวกสายโซออนน่ะ
อืม
ถ้าเพื่อนๆลองดูก็คือส่วนใหญ่แล้วมันจะเพิ่มศักยภาพทางกาย
อ่าใช่มันเป็นเหมือน
ศักยภาพ
buff
เออเหมือน
ความอึด
มากกว่า
เหมือนเหมือน buff เหมือน buff
อ่า
อืม
เพิ่มพลังพื้นฐานทั้งหมดยกระดับขึ้น
อืม
อืม
มาเงี้ยรวมกับเข้ากับฮาคิแล้วมันก็เลยเหมือนเก่งอะไรอย่างนี้
อ่า มันก็เลยเก่งขึ้น
ถ้าเกิดเป็นผลสายโซออนที่แบบกินเข้าไปแล้วรู้สึกแบบโอ้พลังมัน
อืม
โอ พี จริงๆก็อาจจะมีแค่มังกรของไคโด
อืม อ่าถูกต้อง
อ่า
เพราะอันนั้นแบบไอ้เหี้ยพ่นลำแสงได้ไอ้เหี้ยนะโกงจริง
ถูกต้อง เออ พ่นลำแสงได้แล้วโอ้โหเปลี่ยนร่างตัวเองให้เป็นร่างไฟได้ด้วยตอนสู้กับลูฟี่
ใช่ใช่ถือว่าถือว่าเอาเรื่องสำหรับ
ใช่
อืม
ผลมังกร แต่ก็อันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็น buff แหละ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างที่แม็กพูดแหละเพราะรุจิใช้มัน
มาจากความชอบอืมเป็นฮารุจิ
มันเลย
เลยเก่ง
ใช้
เก่ง
อืม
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 ครับผม
อ่ะ
อ่ะต่อไป
ก็เป็นอันดับที่ สิบห้า ต่อไปเป็น
อืม
ครับ
ผลสุเกะสุเกะหรือผลล่องหนของอัฟซารอม
อ่
โ
โอ้โห
าไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ห
อ่าหรือตอนนี้
เฮ้ยอันนี้ยอมรับว่าผลมันดี
คนนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ใช่เพราะว่าคนใช้
จริง
อืม
ปัจจุบันก็คือชิริวแห่งสายฝน
ชิเชริวแห่งสายฝน
ผลนี้ต้องบอกว่าความฝันสูงสุดของซันจิ
ซันจิอ่า
แล้วก็สำหรับผู้ใช้คิดว่าล่องหนก็ถือว่า
อืม
ผลปีศาจที่แบบ
อืม
น่าสนใจอ่ะ
พลิกแพลง
ใช่
เก่งพลิกแพลงได้
ได้เยอะ
ใช่
เยอะ
พลิกแพลงได้เยอะ
คือถ้าคนเก่งเอาไปใช้ก็คือเก่งเลย
ใช่
อืม
เก่งแบบเก่งเพิ่มระดับไปเลยแบบห่างไปเลยอะไรเงี้ย
ใช่ คิดง่ายๆ
แล้วนี่ ลองคิดดูนะว่าแล้วถ้าผลมันตื่นมันทำอะไรได้วะ
เออ
ทำให้อย่างอื่นล่องหนได้อีก
เออ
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 เออเอ้ย
นี่ถ้าสมมติว่าใช้
ไม่แน่
ไม่แต่ว่า
เป็นแบบ
ทำให้เพื่อนล่องหนหรือเปล่า
ผลเดิมอ่ะ
เออ
ผลเดิมมันใช้ให้ล่องหนได้
มันก็ล่องหนอยู่แล้ว
อ่า
เออเพราะว่าตอนที่อาร์ฟซารอมใช้อ่ะตอนที่ซันจิไปตามตัวนามิอ่ะมันก็เหน็บปืนไว้แล้วมันก็ทำให้ปืนมันล่องหน
อืม เหมือนกันเหมือนตอน
อ่
เออ
ที่ชิริวโผล่มาฟันเก็กโค
า
ใช่ใช่
โมเรียก็ล่องหนเหมือนกันดาบก็ล่องหน
ใช่ล่องดาบก็ล่องหนเหมือนกันอันนี้ก็ลองลองเดากันดูดีกว่าเออ
ก็เอาเรื่องก็เอาเรื่องก็เอาเรื่อง ก็เอาเรื่อง
ก็อาจต้องรอดูแหละเพราะ
เออ
อาจจะต้องรอดูแหละ
ว่าอย่างของอัลบิด้ามันยังทำให้ผอมได้เลย
อืม
อืม
เออเออ
ก็จะไปไปอะไรก็ได้แล้วล่ะ
แต่คิดว่าเดี๋ยว
ใช่
อืม
คงมีได้ดูแหละ เพราะว่าถ้าถ้าเดาถ้าเดา
อืม อาจจะอาจจะได้อาจจะได้เห็นการตื่นของผลนี้
ใช่ เพราะว่าถ้า
อ่า
เพราะว่า
เดาๆก็คิดว่าไอ้ชิริวอาจจะได้สู้กับ
โซ
โซโล
โซโล
โลวะเออ
ก็ได้อ่า
แน่ๆอ่า
เออมีสิทธิ์สูงมากนะครับถ้าได้เจอกันนะอืม
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ เพราะเขาก็คือไอหัวหน้าหน่วยสองของกลุ่มหนวดดำ
หน่วยหนึ่งดิหน่วย
อืม
หนึ่งเหรอ
หนึ่งหรือหน่วยสองไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
เออ ไม่แน่ใจ อยู่แถวแถวนี้เลย
เหมือนเหมือนเออเหมือนหนึ่งหรือสองนี่แหละอืมสลับกับไอตัวไอ้นั่นน่ะแชมเปี้ยนชื่ออะไรนะ
ต้นๆเลยต้นๆเลยอ่ะ ซีซัส
อ่าอ่า
เออจีซัส
เบอร์เจสเบอร์เจส
เบอร์เจสเบอร์เจส
เบอร์เจสเออ
ก็ถือว่าตัวนี้น่าลุ้นนะครับ
อืม
ผลต่อไปเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆต้องบอกว่าโกงด้วยพลังผลปีศาจเลย
อืม
อืม
ก็คือผลโฮบิโฮบิหรือผลของเล่นของชูก้านะครับอ่า
โอ้โห
จากดองกีโฮเต้แฟมิลี่นะฮะ
อ่ะ
โกง
คนนี้
แม้จะแม้จะต่อสู้
คน
skill ต่อสู้จะจะไม่น้อย
skill ต่อสู้น้อย เออ
แต่ผลมันอะโกงมาก
ผลมันโกงมากเพราะว่าการที่สามารถสัมผัสใครคนหนึ่งเนี่ย
อืม ใช่
จะทำให้เป็นของเล่นเท่านั้นยังไม่พอคือคนที่รู้จักกับคนที่โดนทำไปแล้วเนี่ย
อืม จะลืมไปเลย
มันจะลืมไปเลยว่าเคยมีคราบเฮ้ย
เออ
ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ย
ใช่ แต่จริงๆเรียกว่าแค่แค่ทำให้แบบเป็นของเล่นก็น่ากลัวแล้ว นี่ไม่ทำให้ลืมไปเลย
อืมทำให้ของเล่นน่ากลัวใช่
มันเหมือนตอนนั้นมันมีเงื่อนไขป่ะ
ไม่มีแค่แตะ
พอรู้สึกว่าเหมือนแบบแค่โซแบบโซโลที่มีฮาคิก็ยังโดนมันอย่างนี้แตะก็โดนเลย
แค่แตะ แตะแตะไม่มีเงื่อนไขแต่คือเรียบร้อยเลยโดนเลย
โดนเลย
อืม
เพราะว่าเป็นพลังของผลปีศาจโดยตรง
โกงมากโกงมาก
เพราะว่าขนาดตอนนั้นลูฟี่ก็เกือบโดนถ้าไม่ได้
ใช่
อุซป
อุซปปุน
เป็นคนช่วยนะครับ
อ่าก็อดอุซป
โชว์ฮาคิสังเกตเข้าไป
ในโชว์ฮาคิสังเกตเข้าไป
มา
ระยะระยะยิงประมาณแปดตอน
ต่อไปก็ถือว่ามาจากแก๊งเดียวกัน แต่เป็นหัวหน้าก็คือผลอิโตะอิโตะหรือผลได้ของดอง
อ่ะ อื้อหื
โดฟ
กีโฮเต้โดฟลามิงโก้นะครับ
ออันนี้ก็ต้อง ต้องยอมรับอันนี้เราทำเท่าไหร่นะ
อืม สิบสามละ
สิบสามโอ้โหโดฟามิงโก้มาอันดับสิบสามก็ถือว่าตึงๆนะ
เริ่มเริ่มจะเริ่มจะดูเก่งละ ตึงๆ
อืม
เพราะว่าในวันพีซผลตึงๆก็มีหลายคน
อยู่ มีหลายคนนะ
นะ ที่เราคิดไว้
แต่ผลได้เนี่ยเขาเรียกว่าแบบแบบมันได้โชว์เยอะ เพราะเป็นภาค
อืม
ใช่
ภาคดิโรซ่าเนี่ยมันได้โชว์เยอะเพราะว่ามันเป็นการโชว์คนแรกเลยมั้ง
ใช
อื่ม
ที่โชว์ผลตื่นของปีศาจของผลปี่ศาจแล้วก็ได้ปะทะกับลูฟี่เกสี่
ใช อ่าถูกต้อง
ถือว่าเขาได้โชว์เยอะคนก็อาจจะประทับใจ
ถูกถูก
อืม
จริงๆก็ถือว่าเป็นตัวร้ายที่ดีนะ
อืม
ผมว่าก็เด่นเยอะบทเขา
อืม
dark แบบบทมันร้ายอ่ะ
เพราะว่า
บทมันร้ายดี
จริงผลผลได้นี่แม่ง
เอาจริง
มันมันโหดเกินอะ
อืมแต่
อืม
เออ
เอาถ้าสมมติว่าแบบไม่เคยไม่เคยดูเรื่องวันพีซมาก่อนแล้วบอกคนอื่นว่าเอ้ยผลปีศาจได้เนี่ยจะ
ได้
อืม
เฉยมากเลยนะเออมันจะทำอะไรได้วะ
เจอเจอจะเฉยมากใช่
อย่างที่บอกแหละ
อะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายคือมันไปรวมกับฮาคิเกาะ
พอเจอเออ
ฮาคิราชันของโดฟามิงโกมันก็เลยแบบเอาเรื่อง
อืม อืม ใช่
แล้วก็ท่าสไปเดอร์แมนของโดฟามิงโกเป็นไง
เออ
เออ
แม่งโดดโดดโดดไปพังฮาศาสตร์กูงงเลย
ชู่ชู่ ต่อยใหญ่ เกาะเกาะเมฆ
เออ
โคตรเอาเรื่อง
เออ
จริง
แต่ผลต่อไปเนี่ยเรียกได้ว่าแข็งแกร่งอย่างเต็มตัวก็คือผลมากุมากุหรือผลแมกมา
อืม
โอ้โห
อ่า
ของพลเรือเอก หรือจอมพลเรืออาคาอินุนะหรือคาซาคาซุกินั่นเองนะฮะ
อาคาอินุนะครับ
ไม่แปลกใจ
อืมเป็นหนึ่งในตัวละครที่
แต่ตอนแรกนึกว่าติด
พวกเราอาจจะไม่ชอบ
ตอนแรกนึกว่าอยู่ top สิบ
เออ
เพราะว่า
เออ
ชอบชอบมารินฟอร์ดมาก
ผลมันโหด
อันนี้ขอคอมเมนต์แบบเน้นๆหน่อยได้ไหมขอคอมเมนต์
คือไม่ควรจะมีชีวิตอยู่นะตอนเนี้ย
<laughs> เฮ้ยอย่าส่วนตัวขนาดนั้นเราพูดถึงผลปีศาจ
อ๋อโอเค โอเค อ่า
เออ
ก็ อ่ะ ก็พูดถ้าพูดถึงผลปีศาจนะ คือผลแมกมาเนี่ย มันก็เป็นเหมือนผลไฟ แต่
อืม
อ่ะ
ว่ามัน มัน มันมีการเหมือนกับว่า เออมันเป็นโลเกียเหมือนกัน
ความร้อนอ่า
แต่ว่าความร้อนมันเหนือกว่าเนาะ
อืม
อืม
อย่างที่ในเรื่องเราก็จะได้เห็นเป็นผลกิโลกิโลผล
อืม
ที่เป็นน้ำหนักปอนด์อะไรเงี้ย มันก็จะมีความต่างกันประมาณนี้
อืม
อืม
แต่ว่าถือว่าก็โหดอืม
แค่ฟังก็รู้สึกว่าเอาเรื่องแล้วล่ะอืม
อืม
โหดโหด
ต่อไปนะครับ ก็ยังคงเป็นสายโรเกียนั่นก็คือผลโมคุโมคุของสโมเกอร์หรือผลควันนั่นเอง
ฮะเดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยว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 
เดี๋ยวก่อนนะ มึงพูดอันดับผิดหรือเปล่าเออ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่คิดว่ามันจะติดนะ
เออ
กระสอบทรายสโมเกอร์เนี่ย
อืมก็อย่างที่ว่ามันเป็นด้วยความเป็นสายโลเกีย
เอย
อืม
เอาจริงๆถ้าเรามองว่าสโมเกอร์ สโมเกอร์เขาเป็นเหมือนแบบเป็นตัวที่แบบโดนรับรับมือรับเท้าแล้วกัน
อ่ะ
แต่ถ้าเรามองความเป็นจริงอ่ะ
อ่ะ ความเป็นจริงคือมัน
ความความเป็นควันมันอาจจะเป็นสิ่งที่จับต้องได้ยาก
อืม ใช่
อาจจะสู้ถ้าคนที่แบบฮาคิเก่งกว่านี้
ใช่
ฝีมือเก่งกว่านี้อาจจะเอาเรื่องกว่านี้
อืม อืม จริง จริง
ในอนาคตสโมเกอร์อาจจะมีบทเท่ๆ ได้แบบ
อืม
อ่า
โชว์
ใช่
ความเป็นแบบทหารเรือที่แบบมี
อาจจะแบบผลตื่น
ใช่
จิตสำนึก เออ
อ่า
ได้ช่วยกลุ่มหมวกฟางหรือได้ปะทะกับใครสักคนก็ได้เราก็ไม่รู้
อืม ถูกต้องครับ
แต่ช่วงหลังๆก็บทหายไปหน่อย
คือ คือตอนที่โผล่มาในโลกทาวเนี่ยก็ว้าวนะ เพราะเป็นผลผลควันเนาะ
ว้าวอยู่
เป็นสายโลเกียที่เราได้เห็นแบบ
ใช่
ใช่
แรกๆเลยอะไรเงี้ย
แล้วก็ปะทะกับเอสก็คือก็เอากันอยู่ในช่วงนั้น
อืม
แต่ก็อย่างว่ามันยังไม่ได้เอาจริงกัน
ใช่ใช่ ใช่ครับ ประมาณนี้
อันดับที่สิบ เรียกได้ว่า
อ่ะ
top สิบแล้วอ่ะ
เป็นผลที่เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องวันพีซที่บอกว่าสามารถทำลายล้างโลกได้เลย
อ่ะรู้ละ
ก็คือผลคุระคุระของหนวด
อ่า
อ่า
ขาวนะครับ
อ่า
อันนี้แอดมอสชอบไหนคอมเมนต์สิ
นี่ต้องบอกว่า
มาติดอยู่ในอันดับสิบ
สิบ ถือว่าหนวดขาวก็เป็น เป็นผลปีศาจที่เขาเรียกว่าได้รับการยอมรับแล้วกันว่าเป็นผลที่โหดระดับต้นๆเลย
อืม ใช่
อืม
นะ เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้ทั้งหมดเลย
นะเป็นผลสั่นสั่นสะเทือน
ใช่ใช่ก็แล้วคนใช้ยิ่งเป็นหนวดขาวเองด้วยก็โคตรจะตึง
จริง ส่วนตัวยังคิดว่าผู้ใช้มีผลมากๆนะทุกคน
อืม
เพราะว่าตอนหนวดดำเอาไปใช้อ่ะ
ก็ไม่เท่าไหร่
มันยังดูไม่ยังไม่ตึงเท่าไหร่แต่แต่เข้าใจได้ว่ามันเป็นผลปีศาจสายพารามิเซียที่คิดว่าอาจจะเก่งที่สุดแหละ
ใช่ใช่ยังไม่เท่าไหร่ อืม อืม
เพราะพลังมันแบบ
โอเวอร์มากใช่โอเวอร์มาก
โหโอเวอร์โอเวอร์มากโอเวอร์มาก
แต่อาจจะต้องรอฉากหนวดดำออกมาใ
คือถ้าเทียบ
ๆ อืม
ก็
ช้สู้จริงๆ
ช่วง
ก็จริง
ทีหนึ่ง
หลังๆใช่
อืมก็
อืมอืม
เพราะ
ก็จริง
สุดท้ายพอหนวดดำออกมาก็ยังไปเด่นที่ผลยามิยามิซะมากกว่า
ใช่ไปเด่นที่ผลยามิยามิเหมือนเดิมนะครับ
มา อันดับที่เก้าคงจะเป็นขวัญใจของเพื่อนๆทีมงานแท็กของเราหลายๆคนนะ
อ้าว
เอาแล้ว
อ้าวอย่าบอกนะ
นั่นก็คือผลเมโลเมโลนะครับของโบ
อ้
เอ
อาแฮนคอกนะฮะ
าว นางเอกในเรื่องวันพีซใช่ป่ะแม็ก
พูดว่าหลายๆคนแต่ไม่พูดตัวเองด้วย
เอ อ ก็เป็นผลปีศาจที่เราได้เห็นแล้วนะ หลังจากที่มีการยกเลิกเจ็ดเทพโจรสลัด
อืม เจ็ดเทพโจรสลัดไป
อ่า
นะ
อ่า
โบไอแอนค็อกจักรพรรดิกินีของเรา
ดีนี
อืม
เนี่ยก็โดนเป็นที่หมายตาหมายปองนะครับ
ถูกตามล่าอ่าโดยเฉพาะทั้งกลุ่มทหาร
อ่า
หนวดอ่าหนวดดำด้วยใช่
เรือ แล้วก็หนวดดำเองทุกคนมาโดยเฉพาะหนวดดำเนี่ยมาเพื่อตั้งใจจะแย่งผล
อืม
จะแย่งแน่
ปีศาจโดยเฉพาะเลย
ใช่ใช่
พอเขาก็พูดเองว่าเป็นผลที่อันตรายและน่ากลัวมากๆ
ก็ได้ ถูก
ๆใช่
ไม่สามารถปล่อยตัวจากไม่สามารถปล่อยตัวแฮนค็อกได้เพราะว่ากลัวว่าจะโดนทำให้เป็นหินและแพ้ในทันทีอืม
อืม อืมอืมใช่ เพราะว่าจริงแฮนค็อกเนี่ย
แปลว่าอืม
อ่าค่าหัวเขาไม่เยอะแต่ว่าต้องเขาถูก
อืม
stop ไว้ไงเออใช่ไหม
ใช่ใช่ทุกคนทุกคนถูก
ใช
stop เร็ว่ทั้ง ถ้าเราดูง่ายๆอย่าง คอคโคไดมีฮอกเราไม่ได้บอกแต่อย่างคอคโคไดแปดสิบล้านเงี้ย
อืม ใช่
อืม
พอปลดปุ๊บพันห้าไอชิบะโคตรเก่งเลยครับอืม
พอปลดปุ๊บเออมันเยอะขึ้นมาเลยใช่ ซึ่งโบอาแฮนค็อกก็ มีเขาเรียกโชคดีหน่อยได้เลลี่ช่วยไว้
อืม อืม
อืม
นะ ทั้งเกาะเลย
ก็มาช่วยกันไว้รอดไปมา
อืม ก็พูดนานหน่อย ชอบส่วนตัว
เออจะอืม
เอาไหมเอาไหม
อ่ะต่อไปดีกว่า
อันดับที่แปดนะครับก็เป็นผลของสายโลเกียอีกละ
แปดแล้วนะครับ อืม
อืม
เป็นผลของพลเรือเอกอีกด้วย
อ่า
ก็คือผลฮิเอะฮิเอะนะครับผลเยือกแข็งของคุซันนั่นเอง
อือหื
คุซันคุซันมาก่อน
นะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่พลเรือเอกละ
อ อืม
อืม
อ่า
คือตั้งแต่ไล่อันดับมาตั้งแต่ยี่สิบถึงอันดับแปดใช่ไหม
อืม
อืม
เริ่มเริ่มเริ่มจะรู้สึกว่า <laughs> มันไม่ใช่ความเก่งละ มันเริ่มจะเป็น popular มากกว่าหรือเปล่า
มันเป็นเหมือน popular ด้วยแหละแต่รู้สึกตั้งแต่
เออ
top สิบ ขึ้นมาเนี่ยพลังทุกตัวมันดูใช้ได้จริง
อ่า
พลังมันเก่งเอาแบบเก่งเอาเรื่องอ่ะแบบใช้ได้อ่ะ
อ่า เพราะว่าอย่างเอ่อคูซันเนี่ยก็แพ้อาคาอินุแต่ผลปีศาจดันได้อันดับที่สูงกว่า
อืม ต้องบอกว่าจริงๆก็มันเหมือนผลปีศาจก็แพ้ทางแหละแพ้ทางแหละแพ้ทางแหละ
อืมอืมใช่ใช่แพ้ทางกัน แต่ว่าไม่ใช่ว่าผลนี้ไม่โหดนะ
โอ้โห
โหด
เออ
ใครบอกผลเยือกแข็งไม่โหด
มารีนฟอร์ดนี่แม่งเปลี่ยนทะเลทะเลทั้งผืนนะเป็นแบบ
เป็นนี่มาเลย
เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับแล้วลูฟี่ก็เกือบเกือบตายด้วยเกือบ
เป็นน้ำแข็งหมดเลยอ่ะ เกือบโดนเกือบโดน
แถมเปลี่ยนสภาพอากาศของเกาะพังฮาศาสตร์ด้วยปะ
โดนตอนที่หนี เปลี่ยนไปเลย
ใช่มันเปลี่ยน
อันนั้นเรียกว่ามันสู้ทั้งคู่แล้วกัน
มันสู้
เออ
มันเปลี่ยน
ทั้งคู่ใช่
แต่เราไม่
ครึ่งเกาะแล้ว
มันเปลี่ยน
ครึ่ง
ครึ่งเกาะไปเลยใช่
ครึ่งครึ่งอืม ก็เป็นอีกหนึ่งผลที่สมควรแล้วล่ะ ที่ได้อยู่อันดับ
ติดอยู่แล้วจนใจติดอยู่แล้วคิดว่า
top สิบ นะครับ
แต่อันดับเจ็ดต่อไป
ไม่มี
ก็ยังคงเป็นสายโรเกียอยู่นะ
อ่า
นั่นก็คือผล ขวัญใจแอดมอนนะครับผลซึนะซึนะ
อ่า
อ่าคอโคได
ของคอกโคไดนะครับ
เออผลนี้ก็ เท่
เท่
พออยู่กับเขาก็ได้มันเท่
นี่คือเทพเพราะคอโคไดปะ
เท่
เออชอบ
จริงๆต้องบอกว่าคอกโคไดตอนเปิดมาในอาราบัสตา
อืมอาราปาสตา
ก็บอกว่าบทเขาก็ดูร้ายร้าย
อืม
อ่า
จริงๆแล้วก็ได้มาโชว์เหมือนแบบความแบบเฮ้ยเป็นตัวช่วยพระเอกเฉย
มันเออ มัน
ในมารินฟอร์ดเลยได้ใจ
มันดูเป็นมาเฟียมาเฟีย
เออ
เออเลยได้ใจใครหลายๆคนไป่
เออ ใช ไปช่วยช่วยเอสด้วย
อ่าช่วยเ
อืม
จังหวะที่จะโดนประหารอะไรเงี้ย
อส ใช่แล้วก็มาช่วยลูฟี่
อืม ใช่
ตอนนี้เขาบอกกับ จินเบย์ว่าถ้าอยากจะช่วยก็ช่วยให้มันดีๆหน่อยอ่า
เออ เออ
ก็ต้องบอกว่าเท่จริง
อืม
อืม
ตัวส่วนตัวก็ชอบนะคอกโคไดเพราะว่าตอนมารินฟอร์ดอะบทเขาเยอะมากอืม
อืม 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 ใช่ แต่เพื่อนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าเขาไปยึดอาราบัตต้าไงใช่ไหม
นะ
องค์หญิงเววี่อะไรอย่างงี้นะ
อืม ใครใครใคร
ไม่รู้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 
ทีมงานเราไม่ชอบเหรอ มาต่อไปก็ไปต่อกันที่อันดับที่หกนะครับ ก็ยังคงเป็นสายโลเกียอยู่ต้องบอกว่าสายโลเกียเหมือนจะติด
อ่ะ โอ้โห แป๊บนึงนะนี่หกแล้วนะ
แทบทั้งเรื่องเออ
เออ
หกแล้วนะแบบต
นี่ top สิบโลึเกียหมดเลยปะเนี่
งๆในภาควา
อืม
ยเออ
โนะยังไม่ออกนะเออ
แต่ต้องบอกว่าจริงๆสายโลเกียมาเยอะมากนะครับทุกคนก็ด้วยความที่เป็นสายโลเกียแหละ
อืม
แต่อันดับที่หกก็พิเศษหน่อยก็คือผลยามิยามิ
เนี่ย อ่าออกมาแล้ว
ของมาเชลดีทีหรือหนวด
อ่
นะครับ
ดำของเรานั่นเองนะครับ
า อ๋อตอนแรกนึกว่าจะ
ผลที่หก
top five
เออนึกว่าจะ top five แต่ก็เบียดเบียดกันอยู่
อืม
เบียดเบียนกันอยู่เบียดกันอยู่ไหนแม็กคอมเมนต์สิหนวดดำ
อืม
ตัวร้ายที่คิดไว้
ก็ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ มันโกงตั้งแต่ดูด <laughs> ดูด
เออ
ดูดผลปีศาจอื่นมาได้แล้ว
ใช่
อืม อันนี้เรียกว่าแข็งแกร่งจริง
อืม
แค่เออ นี่แข็งแกร่งจริง
อืม
แข็งแกร่งจริง
คือตอนนี้คือมันมีแค่น้ำทะเลอย่างเดียวว่าที่ทำให้ผู้ใช้แบบใช้ไม่ได้
แต่มันต้องตกไง
อืม
แต่มันต้องตก
มันต้องตกไปในน้ำอ่ะ
แต่นอกนั้นอ่ะ คือตอนนี้ในเรื่องก็เราก็มีหินไคโล
อ่า มีไคโลแล้วก็
อ่า
ใช่
เพิ่งมีเนี่ยเป็นสิ่งที่สามใช่
แล้วก็มีเนี่ยผลปีศาจของหนวดดำ
อืม
แล้วแม่งโกง
ที่
แม่งโกงตรงที่แบบดึงเข้ามาได้เลยสำหรับผลผู้ใช้ผลปีศาจอืม
อืม เออ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
นี่ยังไม่นับว่าดูด ดูด ดูดออกมาเลยด้วยนะ
อืม
ดูดออกมาแล้วเอาไปให้คนอื่นอย่างนี้เลย
ใช่
อืม
ใช่ไหม
ใช่ ยังไม่มีอย่างอื่นนะ
เออ
ใช่เราก็ยังไม่รู้วิธีว่าเขาทำยังไงเพราะว่า
แต่ก็มี อืม
เวลาทำแม่งปิดผ้าคลุมไว้ไง
อืมถูกต้อง
แต่ผลก็จะมีข้อเสียก็คือตัวเป็น
นั่นแหละ
ตัวเอง
เป็นสายโลเกียที่
ใช่
ไม่สามารถปล่อยให้ทะลุผ่านการ
ใช่
อืม
โจมตีได้จะเป็นผลที่ต้องรับความโจมตีไว้
อืม
อืม
แล้วเหมือนปล่อยกลับไปแทนอะไรประมาณนั้น
จริงๆคิดว่าอยู่กับหนวดดำด้วยแหละมันถึงแข็งแกร่ง
อืม
อืม
สายถึก สายถึก
สายถึกนะครับ
สายถึก มา ก็ถือว่ามาต่อไปเป็นไปที่ top five นะ
top five นะ
ทีเนี้ยอาจจะเป็นผลที่ค่อนข้างแบบทุกคนน่าจะถูกใจละ
มาถึงจุดนี้เนี่ย จุดนี้เนี่ยต้องต้องบอกว่าอีกหลายตัวเลยนะยังไม่ได้โผล่ออกมา
ยังไม่ได้โผล่มาเลยนะ
แต่ห้าตัวที่เหลือก็คิดว่าว้าวอยู่โดยเฉพาะ
อ่าโอเคโอเค
อ่า
อันดับที่ห้า
อืม
ก็ยังคงเป็นสายโลเกียอยู่ นั่นก็คือโปรโตกัส ดี เอส นะครับ หรือซาโบนะครับ
โอ้โห
ผลไฟนะครับ
ทำไมไฟมันถึงโหดกว่าแมกมาวะ
นั่นน่ะสิอันนี้ popular ล้วนๆนะกูว่า
เอานะ ทุกคนต้องเข้าใจด้วยความที่เราเป็นการ์ตูนโชเนนสายหลักโดยเฉพาะ
อืม
อ่า
เนี่ยคำว่าไฟเนี่ยมันแสดงถึงความเป็นคนดี
ไฟ อ่า
มันโชเน้นน่ะเออ
พระเอกเรามีไฟเรามี
เออพระเอก
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
พลังนี้ มันก็ popular ภายในการโหวตอยู่
อ่า
อืม
อืมอืม
แล้ว
ซึ่งปัจจุบันมาอยู่กับนี่เลยซาโบ
ซาโบคุงนะครับ
ซาโบ
พี่ชายอีกคนหนึ่งของมังกี้ดีลูฟี่ของเรา
อืม ครับ
ผลนี้ก็คงไม่ต้องคอมเมนต์เยอะแหละ
อืม
เออคนรู้อยู่แล้ว
ขอไปเลย
พอยังไงว่าเป็นเป็นไฟแหละนะ
ใช่
เออ
ขอไปที่อันดับสี่ก็เรียกว่าไม่ผิดโผ
โล
โลเกียอีกปะเนี่ย
โลเกียเหมือนเดิม
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแล้วถ้าเป็นต้องปูก่อนถ้าเป็น
อ๋อไม่ใช่
เออเออ
ต้องปูก่อนอ่า
อ๋อโอเคโอเค
เออเออโอเค
นั่นก็คือผลโอเปโอเปนะครับของ
อ่
โอ้โห
คู่ขาของพระเอกเราก็คือ
า รอ
รอรอนะครับรอ
รอรอ
รอ
ทาฟาก้าดีวอเตอร์รอ
ทราฟาก้าดี
อ่
นะฮะ
วอเตอร์รอ
า
อืม
ตัวนี้ก็ เป็นผลตัดต่อปะ
อืม
อ่าเป็นผลตัดต่อ
เรียกว่าเอาเรื่องมาก
ตอนนี้นะเอาจริงผลทราฟาก้าไม่รู้ว่าเป็นผลอะไรแล้ว
คือ
มันมั่วมากเลยตอนเนี้ย
เออ
มันสารพัดประโยชน์มาก
เออ
อืม
ด้วยความที่รอก็มีความฉลาดทางการแพทย์
ใช่ อืม
ก็เลยแบบโอ้โหตอนมันใช้ท่าแบบขยับหินโยนเรือ
เออเออ
อ่า
แทงภายในแม่งคือแบบโอ้
เออ
แต่ชอบสุดตอนดึงไอ้ดึงดึงหัวใจออกมา
โห เออ
เออ
เออโหเอาเรื่อง
โอ้โหตอนแรกๆที่แบบ
คือช่วงแรกๆอ่ะมันมันยังแบบเป็นเป็นไอ้นี่
เออ
อันนั้นว้าวอันนั้นว้าว
อยู่ตามตามฉายาคือสัตวแพทย์แห่งความตาย
อืม อ่า
แต่พอช่วงหลังๆเนี่ยมันมันเปลี่ยนแล้วไงมันเริ่มแบบ
แล้วเวลา อ่าใช่ใช่
เอ่อมีการใช้ดาบ
ไอ้ที่เป็นดาบ
ถูกต้องเข้ามาผสมผสานกับการ
เออ
เออ
ใช้พลังผลปีศาจอืม
แต่งงดาบมันใหญ่ได้ไงวะ
ก็
กูก็ตอบยากมันมันเปลี่ยนไปนิดนึงอ่ะ
โอเคไม่ถามคำถามนี้ดีกว่า เออตัดออกตัดออกตัดออก
เออ เพราะ
แต่ก่อนแต่ก่อนจะผ่านไปเวลารอเขาจะใช้เขาจะใช้โชว์ว่า
กรุ๊ม
เอ้ยต้องโชว์มือด้วย
ก็ตึงผลนี้
ตึงตึง
วัน
อืม
ตึงตึง
นี้ตึง
ช่วยช่วยเหลือลูฟี่ตอนที่สู้กันกับไคโดได้หลายหลายรอบนะอืม
เยอะเยอะจริง จริงๆก็แบบผิดแบบตกใจนะตั้งแต่ตอนดูมาอ่าตอนมารินฟอร์ดที่รอมาช่วยก็ยังแอบสงสัยว่าทำไมเป็นรอที่มาช่วย
อืมใช่ อืม อ่า อ่า
อืม
เออ
แล้วก็ความสามารถของผลนี้เนี่ยที่รอใช้เนี่ยถือว่าโหดเอาเรื่องเพราะว่าตอนที่ผลตื่นเนี่ยเขาสามารถใช้ดาบของเขาเนี่ยคาตานะเนี่ยแทงทะลุผ่านตัวบิ๊กมัมที่มีฮาคิเกาะแล้วก็ฮาคิ
อืม ได้ ขั้นสูง
ทะลุไป
ราชัน
ได้
เลย
คือทะลุไปได้แล้วก็สามารถทำร้ายจากภายในจนบิ๊กมัมเนี่ยกระอักเลือดเลย
ถือว่า เออก็เรียกได้ว่าเป็น
ใช่
อืม
ช็อตที่เขารู้ว่าที่ทุกคนได้รู้ว่าผลของรอตื่นแล้วนั่นเอง
อ่า อ่า แล้วที่สำคัญด้วยก็คือในภาคอ่าที่สู้กับโดฟลามิงโก
อืม
โดฟลามิงโกเนี่ยอยากให้รอใช้ผลเนี้ยเพื่อทำให้โดฟลามิงโกเป็นอมตะ
อันนี้ก็ยังเป็น
อันนี้คือเป็นไฮ
หรือเปล่า
จุดที่น่า
ไลท์
เออ
สงสัยกัน
อืม
เออใช่ใช่
ในเรื่องที่เราอาจจะต้องไปดูต่อไปนะครับ
ใช่
ต้องบอกว่ามันเป็น hint หลายๆอย่างเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามแล้วกัน
อืม มันมันมันต้องคอยดูแล้วกันอืม
ใช่ มาถึงที่อันดับที่สามนะครับกลับมาเป็นสายโรเกีย
นี่โลเกียยาวเลย
เออนี่จัด
นี่เพิ่งเพิ่ง
นั่นก็คือ
อันดับผลปีศาจสายโลเกียปะวะ
มีรอตัวเดียวเองป่ะเนี่ยเออ
นั่นก็คือผลพิกาพิกานะครับหรือผลแสงของคิ
โอ้โ
อ่า
ซารุนะครับ
ห
อันนี้ไม่ต้องพูด
มาไกลอันนี้มาไกล
อืม
ต้องบอกเลยว่าเก่งเก่งมากๆ
อืม
อืม
คิซารุคือ ความเร็วแสงความอะไรหรือถ้าเกิดเป็นระดับแสงมันโกงหมดละมัน
ใช่
แต่คือส่วนตัวกูก็ยังว่าของหนวดดำโหดกว่า
โกงหมดละ ก็อาจจะเป็นไปได้แต่แต่คิซารุก็เป็นผลเนี้ยต้องเป็นผล
คิดว่านะอืม อืม
ผลหนึ่งหนึ่งในเรื่องวันพีซเลยที่เขาออกมีการออกมาพูดว่าเฮ้ยคิซารุมึงอ่ะเก่งเพราะว่าพึ่งพลังผลปีศาจมากเกินไปนะอ่า
อืม เอออ่าถูกต้องถูกต้องเพราะเขาบอกว่าความแรงคือความเร็ว
นี
นี่
่
แต่ไฮไลท์ฉากจำของคิซารุนี่คือตอนชาบอนดี้เลย
ชาวันดี้
อืมเก็บเก็บเก็บ
เก็บยกตี้ยกเกาะเลย
เก็บยกเกาะ
ต้องบอกว่า
ยกเกาะเลย
เก็บ
พวกโจรสลัดหน้าใหม่
เก็บยกไอ้โจรสลัดลูกี้ดีกว่า
ซูเปอร์โนวาซูเปอร์โนวาเก็บซูเปอร์โนวา
เออ เออ
เออ
เรียบ
รุ่นที่เลวร้ายโดนตบเรียบ
เออ เออ ซึ่งตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดอาจารย์โอดะเคยออกมาพูดนะว่าลูกี้ที่มาโผล่ในชาบอนนี่เนี่ยเขาอยากให้ตายหมด
โห
อ๋อ
ใช่แต่แต่มันดันแบบว่าและจริงๆเนี่ย
โหดร้ายจัด
ตัวเรตติ้งดี
บทรอเนี่ยไม่ได้มันเป็นบทบทคู่กับลูฟี่นะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เออเป็น
ตอนแรกตั้งคิด
คิดมากกว่า
อ่
แต่ดันรอดันมา
แต่ว่า
าเรตติ้ง
เข้าปุ๊บ
เรตติ้ง
ดี
กระแสปึ๊ดโอ้
มันดี
อ่า
โห
เออเรตติ้งมันดีใช่
ติดลมบนเลย
อืม
ใช่ ก็ถือว่าโหดแหละผลนี้อืม
อืมโหดโหดแต่
มาครับผมมาถึง top ทู แล้ว
อืม
อันดับที่สองของเราก็ยังคงเป็น
โลเกีย
สายโรเกีย
จัดอันดับสายโลเกียเชื่อกู
เออ
นั่นก็คือผลโกโรโกโรนะครับก็คือผลสายฟ้า
อ๋อ
ของ God เอเนลูของเราเนี่ยหรือเอเนลนั่นเองนะครับ
โอ้โห
เอา
อันนี้ก็
ไม่ผิดโผเท่าไหร่
แม็กเชิญแม็กเชิญแม็กเชิญ
ก็ยอมรับได้
โหด
เฮ้ยแค่นี้เหรอ
คำเดียวเองเหรอวะ
โหดแต่ยังส่วนตัวกูยังคิดว่าของของ
เออ
คิซารุอะน่าจะโหดกว่า
อืม
ถ้าเพราะเพราะมัน
หรอ
ก็ความเป็นไปได้
แบบ มันมันแสงกับสายฟ้า
เออเออมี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 
เออ
แต่แสงอ่ะมัน
สิทธิ์มีส่วน
แต่แบบความ
ก็
damage อย่างเงี้ยสายฟ้าอาจจะแรงกว่า
ใช่เพราะแสงอ่ะแรงที่เร็ว
อืม
ใช่
ใช่
สายฟ้าแรงที่เป็นสายฟ้าเลยอืม
ใช่
อืมแต่ก็คืออย่างที่เห็นในในภาคสกายเปียก็คือแบบ
อืม
อืม
ก็ใช้โหดนะ
อืม
ทำทีเกาะหายไปทั้งเกาะเลย
อืม
จริงๆไอแออก็เอเนลเนี่ยออกมาเร็วไปหน่อย
ใช่ใช่ก็อย่างที่ว่าแหละอาจารย์โอดาเคยออกมาพูดแล้วเหมือนอย่างที่มอสบอกก็คือถ้าเขาได้ลงมาอยู่ทะเลสีฟ้า
<laughs> จริงๆมันออกมาเร็ว ใช่
ในช่วงนั้นเลยนะในช่วงที่ลูฟี่สู้พลังค่าหัวก็อาจจะแบบระดับห้าร้อย
อืม ใช่
อืม
ก็คือเท่ากับเอสในตอนนั้นเลยถ้าถ้าเกิดเป็นยุคปัจจุบันอาจจะโหดกว่านี้อีก
ใช่ อืม อืม
ใช่
มาสุดท้ายก็มาถึง
สุดท้ายแล้วเหรอเร็ว
อืม
top one ของเราในวันนี้แล้วนะครับ
จังวะ
โลเกีย
คงไม่ผิดพลาดทุกคนน่าจะพอเดาออก เพราะว่าตอนนี้เนื้อเรื่องมันผ่านมาไกลแล้ว
รู้อยู่ละอืมใช่
อืม
อันดับหนึ่งก็คือผลฮิโตะฮิโตะสายโซออนสัตว์มายานะครับโมเดลนิกะนะครับผมอ่าก็คือผลของลูฟี่พระเอกของเรานั่นเองนะครับผม
อืม ครับ อ่า ครับผม ก็ตื่นมาแล้วเกียร์ห้า
ก็ พอตื่นต้องบอกว่าพอมันแข็งแกร่ง แล้วก็ popular ด้วยความที่ตัวเอกเรา popular อยู่แล้วแล้วพอผลตื่นนั้นเป็นสายโซออนสัตว์มายา
ใช่
เทพพระอาทิตย์โมเดลนิกะอีก
อืม
จอยบอยจอยบอยกลับมาแล้ว
โอ้โหเรียกได้ว่า มันปลุกความฮือฮาของใครหลาย ๆคน
อ่า
ไม่แปลกใจเลยที่ว่าทำไมจะมาติดเป็น top one
ใช่ใช่ถูกวางเอามาไว้แล้วอืมอืมถูกวางไว้แล้วผลนี้ก็คือเอาง่ายว่าตื่นเต้นเฉพาะแค่หนึ่งอันดับสิบเก้าถึงสอง
เหมือนถูกวางแล้วดีกว่า
<laughs> ไอ้ยี่สิบถึงสอง
<laughs> อาจจะ อาจจะประมาณอาจจะประมาณนั้น
เออเพราะว่าเว้นไว้ละเออเว้นไว้ละ
ก็คงประมาณนี้แต่มันก็จะมีคอมเมนต์ไปคุยกันเล็กๆนะเหมือนแบบเอ้ย
อืม
ถูกต้อง
ทำไม
ถูกต้อง
ทำไมผลของไคโดไม่ติด
เออ วันนี้วันนี้การจัดอันดับ
อืม
ranking จะดูแปลกๆเพราะเดี๋ยวเราจะต้องมาคุยอีกนิดนึงหน่อยดีกว่า
ใช่ อ่าเพราะปกติถ้ามันเก่งจริงผลอูโออูโอโมเดลเซริวของ
มันจะมีอีกหลายตัว
ใช่
หนวดไอของ
ไคโด
ไคโดมันน่าจะมานะ
อืม
ทั้งเท่
แต่อย่างว่ามันผลของไคโดอ่ะมันมีข้อเปรียบเทียบกันไงระหว่างถ้าสมมติว่าคนเก่งเลยกินกับคนกากอย่างโมโมโนสุเกะกินแม่งจะ
ทั้งเก่ง อ่า อันเนี้
อืม
เป็นยังไง
ยอันเนี้ย อันเนี้ยเห็นภาพ
เออ
อืม
ส่วนผลโซลุโซลุของบิ๊กมัมเนี่ยต้องบอกว่าบิ๊กมัมแม่งมีลูกเยอะ แล้วไอเดียแม่งเจ๋ง
อืม
อ่า
ใช่
ในการเอาวิญญาณอะไปสาปต้องบอกถ้าเกิดคนอื่นใช้ก็อาจจะไม่เก่งก็ได้
ใช่ ใช่
อืมใช่
คือบิ๊กมัมเนี่ยต้องบอกว่าบิ๊กมัมกับไคโดคือมันเก่งแต่เด็กอยู่แล้ว
อืมใช่ใช่
อืม
เพราะนั้นการที่ได้ผลปีศาจโหดๆในระดับเนี้ยมันมันคือมันแน่นอนอยู่แล้วมันเก่งใช่
มันเป็นส่วนเสริม มันเป็นส่วนเสริมของความเก่งละกัน
แต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมจอมพลเรือคนใหม่สองคนถึงไม่ติด <laughs> คือ
อ
ไอ
ชื่ออะไรนะ
่า
ไอคนหนึ่งที่มันเป็นผลอุกกาบาตป่ะ
ไอ้ที่ตาบอดอะ ผลไอ้นี่
ฟูจิโทระเป็นผล
อ่า
เอ่อผลเหมือนแรงโน้ม
แรงโน้มถ่วง
แรงโน้มถ่วงไอ้นี่
ถ่วง
อืม
ก็โหด
อันนั้นก็โหดนะ
มันโหดแต่ก็เข้าใจแหละว่าความโหดแต่อาจจะไม่ได้
อืม
เออและอีก
เท่เท่าไหร่
อืม
คนนึงผลฮาชิรามะรุ่นหนึ่ง
เออ มันเป็นแบบผลแบบพืช
เออผลพืช
เออผลพืช
เออ
ผลพืช
แต่ยังมาดูไม่ค่อยโชว์
คือ
ยังไม่รู้
เยอะนะ
มันยังไม่ค่อยได้โชว์
ชื่อ
ยังไม่ได้โชว์เยอะ
เยอะคือออกมาแล้วแบบโดนโบโลเบสของโมโมนุสเกะแล้วป่าไหม้ไปก็
อืม อืม เฮ้ยแต่มันมันโชว์นะตอนที่เหมือนกับว่ามันดูดดูดเขาเรียกว่าดูดสารจากร่างกาย
อืม
อ่าอ่า
อ่า
คล้ายๆคล้ายๆผลคอกโคไดอ่ะ
อ่า
เข้าใจ
เออ
ที่คิงกับควีนโดนดูดตัว
อืม
ใช่ตัวแห้งเลย
แห้งเลยเป็นมัมมี่เลยอ่ะ
แต่ด้วยความที่แบบมันเป็นแบบตัวแห้งอ่ะ มันไม่ได้เท่ ถ้าเทียบกับผลพลเอกรุ่น
อืม
เอออ่าก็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 
ก่อน ก็คงพอเข้าใจได้พอเข้าใจ
ไม่แต่คือเอา
พอเข้าใจได้
ได้
มาแทรกเอาบิด้าก็ได้ไง
เออ
เอานะ เอานะ บทเขาก็เยอะแหละไอ้พวกนั้น
เออ เขี่ยเขี่ยตกได้หลายตัวนะ
เออ
ได้หลายตัวอยู่ได้หลายตัวอยู่นะ
เออใช่
ก็คอมเมนต์กันสนุกสนุกได้เนาะ
ประมาณนี้นะประมาณนี้
อืม
แต่วันนี้คงประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นคิดต่างหรืออยากจะคุยสนุกยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามา
ครับ อืม ใช่
ส่วนหลังจากนี้ถ้าอยากเห็น ยี่สิบ อันดับเรื่องไหน
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยดีกว่า
การ์ตูนอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับอ่าแต่ก่อนจะจากกันไปยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
อืม ครับผม
กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ครับ
วันนี้พวกผมสามคนต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ